วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลสาริกา อำเภอเมืองนครนายก เพื่อมาตามหาสิ่งที่อยากได้ในวัยเด็ก นั่นก็คือบ้านต้นไม้ ที่นี่คือริมธารรีสอร์ท ใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆ บรรยากาศร่มรื่น มีบ้านพักหลายแบบให้เลือก ซึ่งทุกห้องบริการด้วยห้องพักมาตรฐาน ที่มีทีวี ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น มุมพักผ่อนกว้างขวาง ที่จอดรถปลอดภัยและบริการสัญญาณ Wi-Fi ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเดินไปที่พักแล้วกัน เพื่อจะได้รีวิวบ้านพักแต่ละแบบให้ชมกัน แต่บอกก่อนนะว่าแค่บางส่วนเท่านั้น หลังเนี้ยเป็นบ้านสามชั้น มีสามห้องนอน สามห้องน้ำ พักได้ หกถึงเจ็ด คนเลยนะ มีระเบียงสนามหญ้าไว้ทำกิจกรรมกันตามสบายเลย หลังเนี้ยก็เป็นบ้านเดี่ยว ทำจากไม้ทั้งหลังเลย ได้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านสวน บ้านริมน้ำ หรือว่าบ้านพ่อกำนันเหมือนในละครหลังข่าวทีวีอ่ะ แต่ภายในเนี่ย เขาก็บุผนังห้องและเพดานฝ้าด้วยไม้ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งดูคลาสสิกมากเลยล่ะ หลังเนี้ยพักได้สี่คน มีระเบียงข้างบ้านไว้นั่งชิลๆ หรือว่าจะนอนดูดาวตอนดึกๆก็ได้ หรือว่าจะลงไปนั่งปิ้งย่างใต้ถุนบ้านก็ฟินไปอีกแบบนะและนี่ก็บ้านแฝดแบบสองห้องนอนสองห้องน้ำ และก็หนึ่งห้องครัว สามารถเข้าพักได้ หกถึงสิบ คนเลยทีเดียว เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ นี่ก็แค่บางส่วนเท่านั้นนะ ยังมีที่พักแบบพูลวิลล่า และแบบอื่นๆอีกมากมายเลย ลองเข้าไปชมบ้านตัวอย่างได้ที่เพจ พอดีว่าวันนี้ที่พักเต็ม ผมเลยเข้าไปรีวิวข้างในให้ไม่ได้ มาดูไฮไลท์ที่บ้านต้นไม้ของเรากันเลยดีกว่า รู้สึกตื่นเต้นละ ที่จะได้เป็นเจ้าของบ้านหนึ่งคืนหนึ่งวันห้องเนี้ยก็เป็นห้องนอนใหญ่ ซึ่งแยกกันกับบ้านต้นไม้ ภายในก็กว้างขวางพอสมควร มีพื้นที่ให้เดินเล่น นั่งเล่นได้อย่างสบายเลย มีที่นอนสำหรับ สามถึงสี่ คน ภายในห้องก็มีการตกแต่งพื้น ผนัง และฝ้าเพดานด้วยไม้สนสีน้ำตาลเหลืองอ่อนๆ ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น ส่วนเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในห้องก็จะมีตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ม้านั่ง พัดลม ทีวี ตู้เย็น แอร์ กาน้ำร้อน และไดร์เป่าผม และอีกหนึ่งจุดที่ทำให้บ้านพักของที่เนี่ยดูพิเศษกว่าที่อื่นๆ นั่นก็คือ ห้องใต้หลังคา ที่เป็นห้องเล็กๆ ให้เด็กๆได้ขึ้นไปเล่นกัน ไปนอนดูฝนตกริมหน้าต่าง หรือไปนอนก็ได้ ผมเองอ่ะยังชอบเลย ส่วนห้องน้ำอ่ะก็มีทุกอย่างที่เป็นมาตรฐานของทางรีสอร์ททั่วไปอะนะ แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือ ฝ้าเพดานและผนังด้านข้างน่ะเป็นกระจกเงา นี่ก็ระเบียงหลังบ้าน หากใครไปเล่นน้ำมาก็เอาผ้ามาตากตรงนี้ได้ จากห้องนอนใหญ่จะมีบันไดเดินขึ้นไปชั้นที่สอง ซึ่งเป็นระเบียงโล่งๆที่มีโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้สำหรับนั่งปาร์ตี้กัน แต่เดี๋ยวค่อยมารีวิว ตอนเนี้ยมาชมบ้านต้นไม้กันก่อนดีกว่า บ้านต้นไม้จะอยู่ชั้นที่สาม ตัวบ้านนั้นน่ะสร้างไว้บนต้นมะเดื่อ เดินขึ้นบันไดไปไม่กี่ก้าวก็ถึงละ เป็นบ้านไม้และหน้าต่างกระจกรอบด้านเลยนะ สามารถมองดูวิวได้สามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียว ห้องก็ไม่กว้างเท่าไหร่ แต่วิวด้านนอกเนี่ยสิ สวยมาก เรียกได้ว่ามานอนใกล้ชิดธรรมชาติกันเลยจริงๆ คืออารมณ์แบบว่ามานอนบนบ้านต้นไม้กลางป่าดิบชื้นน่ะ ที่มีต้นมอสต้นเฟิร์นเกาะตามต้นไม้ย้อยระโยงระยางสีเขียวชอุ่มชุ่มชื้น เมื่อกวาดสายตามองไปรอบๆ เท่านี้ยังไม่พอนะ เสียงแมลงก็ยังมาเพิ่มบรรยากาศให้ดูเป็นธรรมชาติกลางป่าเข้าไปอีก คือฟินน่ะ บอกเลย ต้องมา และตรงระเบียงใต้บ้านต้นไม้นี้สามารถเดินชมวิวรอบๆ หรือมานั่งจิบน้ำเก๊กฮวยเย็นๆก็ดีนะ ไว้เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยจัด แต่ตอนเนี้ยเดินลงไปข้างล่างก่อน ไปดูที่เล่นน้ำตรงลำธารกัน แต่ก่อนไป ไปชม cinematic สวยๆ เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำซะหน่อยนะ ลำธารของรีสอร์ทก็อยู่ใกล้ๆบ้านต้นไม้เพียงแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง น้ำอะใสจริงๆ มองทะลุไปถึงพื้นใต้น้ำเลยอะ บริเวณนี้น้ำลึกแค่ต้นขา แต่ความแรงของน้ำที่ไหลนั้นก็เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าเด็กๆจะมาเล่นน้ำก็ควรดูแลให้ใกล้ชิดนะครับ และแล้วก็ถึงเวลามานั่งเสพบรรยากาศยามเย็นกันสักที เปลี่ยนจากแคมป์ไซต์มาเป็นบ้านต้นไม้ กับชุดเคลื่อนที่เร็ว จะว่าไปแล้วมันก็ไม่เลวนะ บรรยากาศตอนนี้ก็เงียบสงบ มีแต่เสียงแมลง และเสียงนกร้อง ไป ไปฟังบรรยากาศยามเย็นด้วยกันเช้าๆแบบเนี้ย จะมีอะไรดีไปกว่าการมานั่งแช่เท้าในลำธาร จิบกาแฟไป ฟังเสียงน้ำไหลไป กับบรรยากาศส่วนตัวแบบสุดๆเลย นี่แหละคือข้อดีของคนตื่นเช้า ได้เริ่มต้นวันใหม่ก่อนใคร ได้มาสูดอากาศดีๆก่อนใคร ได้เห็นธรรมชาติวันใหม่ก่อนใคร แล้วก็ได้มานั่งแช่เท้าในลำธารคนแรก ได้อยู่กับธรรมชาติตามลำพัง อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ผมได้เริ่มก้าวเดินไปหลายก้าวแล้ววันเนี้ย ตอนเช็คเอาท์ออกมาทางรีสอร์ทแนะนำมาว่าให้ลองไปดูบ้านพักที่โซนดี เพิ่งเปิดใหม่ ซึ่งอยู่ติดริมน้ำทุกหลัง หน้าบ้านเป็นวิวลำธาร เป็นบ้านกระจกเกือบรอบด้านเลยนะ หลังคาเป็นผ้าใบ แนวสไตล์บ้าน Glamping อะ แล้วก็สร้างไว้ติดกันสองหลังเป็นบ้านแฝด ก็ไม่ใช่ว่าติดกันนะ แค่อยู่คู่กัน เผื่อว่ามาเป็นครอบครัวจะได้อยู่ใกล้ๆกันนะบ้านทุกหลังมีระเบียงหน้าบ้าน และโต๊ะนั่งเล่น ด้านล่างมีสนามหญ้าเขียวๆ พร้อมด้วยร่มชายหาดสีสันสดใส ไว้ให้ไปนั่งเล่นชิลๆ ฟังเสียงน้ำไหลเบาๆ และน้ำในลำธารก็เป็นสายเดียวกันกับที่บ้านต้นไม้นั่นแหละ น้ำใสไหลเย็นเห็นก้อนหินเลยทีเดียว ส่วนฝั่งตรงข้ามก็เป็นลานกลางเต็นท์ ดูร่มรื่นดี สีเขียวๆ น่ามานอนพักผ่อนหลายๆวันภายในบ้านพักก็จะเหมือนเหมือนกันทุกหลังนั่นแหละ มีที่นอนสำหรับสองคน ชุดโต๊ะเก้าอี้แคมปิ้ง มีพัดลม ทีวี ตู้เย็น แอร์ ส่วนห้องน้ำก็มาตรฐานทั่วไปเลย รวมๆแล้วก็โอเคอยู่นะสำหรับใครที่อยากจะมาพักที่นี่ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจริมธารรีสอร์ทได้เลยนะครับ รีสอร์ทเนี่ยเขามีบ้านพักหลากหลายสไตล์เลย และมีหลายโซนให้เลือกด้วย บรรยากาศเนี่ยดีเลิศอะบอกเลย และหากว่าใครได้มาพักที่นี่แล้วล่ะก็ไม่ควรพลาดที่จะต้องไปชมบรรยากาศและวิวที่สวยงามของสันเขื่อนขุนด่านปราการชลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks ให้ผมด้วยนะครับ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.